E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN ขึ้นต้นด้วย ลูกฟักทองสุกนะครับ ลูกฟักทองแก่ ทำไมถึงให้ดูลูกฟักทองแก่ เพราะว่านี่คือ สิ่งที่จะนำเอามาเป็นอาหาร ให้กับด้วงสาคูหรือว่าหนอนมะพร้าว เพื่อที่จะทำการล้างท้องก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้า วันนี้ E-FARM LAMPHUN เก็บด้วงสาคูหรือว่าหนอนมะพร้าวอีกแล้วนี่ครับ ก่อนที่จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกค้าจองกันตรึมเลยนะครับ ผลิตไม่ทันครับด้วงสาคู เพราะว่า ลูกค้าเกิดติดใจในรสชาติ ของน้องนะครับ เพราะว่าที่ E-ฟาร์มของเราพิถีพิถัน ในเรื่องของรสชาติด้วงสาคู หรือว่าหนอนมะพร้าวนะครับ ก็เลยมี นะครับ มีคนทำการจองกันเยอะเลยทีเดียววันนี้เราจะนำมา ล้างท้องก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับ ด้วยฟักทองอีกแล้ว นี่เลยกำลังสนุกกันใหญ่เลยนะครับ นี่คือด้วงสาคูหรือว่า หนอนมะพร้าว ที่เราจะกำลังทำการล้างท้อง หลังจากที่เอาออกมาจาก ที่เราเลี้ยงนะครับ ในกระมังเลี้ยง แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะให้น้องได้สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจกับการกินฟักทองเพื่อล้างท้อง ก่อนที่จะ เสิร์ฟให้กับลูกค้า นะครับ เพื่อเป็นกับแกล้ม ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพรุ่งนี้ต่อไป E-FARM LAMPHUN กับด้วงสาคู